ทำเอาแฟนๆแห่ลุ้นไปตามๆกันครับหลังนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงได้ลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรซึ่งหลายคนนะครับก็ลุ้นว่าเธอจะไปอยู่ไหนต่อและดูเหมือนว่าทางคณะเทพบุตรสุดที่รักที่มีพระเอกสองหนุ่มนีโน่สุดที่รักและน้องชายอย่างแน็กกี้ธเนศพิพัฒน์จะทาบทามให้นุ่นดำดงมาอยู่ด้วยกันซึ่งต่อมานะครับนีโน่สุดที่รักก็ออกมาเปิดใจนะครับว่าไม่ขอใช้คำว่าทาบทามดีกว่าแต่ตนแค่ต้องการให้กำลังใจด้วยความที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสายเลือดลิเกด้วยกันที่ผ่านมาเราก็เคยเป็นพี่น้องศิษย์สำนักเดียวกันด้วยเพราะตนถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของศรรามน้ำเพชรเลยได้มีการพูดคุยให้กำลังใจที่ไม่ใช่แค่ตนเพราะยังมีแน็กกี้บลูที่สนิทกับนุ่นถือเป็นการให้กำลังใจกันแต่ตนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าน้องอยากมีพื้นที่เล่นลิเกอีกคณะหนึ่งทางเราก็พร้อมต้อนรับน้องอยู่ตนได้เห็นศักยภาพของน้องอยู่แล้วว่าน้องดังมากๆในบทดำดงซึ่งลิเกคณะตนก็เป็นลิเกวาไรตี้อยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าหลังจากที่นั่งคุยกับแน็กกี้และได้ไปคุยปรึกษากับพ่อเอกส่วนจะให้น้องมาอยู่ด้วยกันไหมนั้นก็เป็นสิทธิ์ของน้องเองการที่น้องไปแสดงที่ไหนเราก็ต้องให้เกียรติเขาทางพ่อเอกก็บอกว่าด้วยความที่เป็นพ่อก็ต้องรับอยู่แล้วทุกคนเห็นศักยภาพน้องในเรื่องต่างๆทั้งความตลกความสวยถ้าได้มาร่วมแสดงตนเชื่อว่าพ่อเอกก็น่าจะมีช่องทางและจะช่วยดันศักยภาพออกมาอีกจุดหนึ่งถามถึงดราม่าต่างๆได้มีโอกาสติดตามไหมตนบอกว่าได้ติดตามอยู่แล้วตามโซเชียลตนก็ได้แค่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเพราะก็เติบโตมาจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรอยู่แล้วและก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วกับบูรุ้งจลัดเราแค่อยาก support อีกทางหนึ่งในพื้นที่ของเราส่วนตัวรู้จักนุ่นเนตรชนกไหมนีโน่ก็บอกว่าส่วนตัวรู้จักแต่ไม่สนิทเท่าไหร่ตนรู้แค่ว่าน้องเป็นเด็กน่ารักเจอกันก็ไหว้ทักทายปกติเมื่อถามว่า feedback แฟนๆว่ายังไงบ้างนีโน่ก็บอกว่าขอบคุณมากกว่าส่วนน้อยที่จะไม่รู้จักดำดงและลิเกฟีเวอร์เพราะดำดงผ่านเวทีศรรามตนก็ต้องขอบคุณทั้งสองที่ทำให้ลิเกฟีเวอร์ทำให้คนรู้จักลิเกมากขึ้นอีกทั้งแฟนคลับน้องก็มีคนรุ่นใหม่มากขึ้นตนก็ยินดีหากน้องจะมาร่วมแสดงและสร้างผลงานถ้าอนาคตน้องมาร่วมแสดงด้วยมันก็จะมีผลงานใหม่ๆที่ทำให้คนยุคใหม่รู้จักลิเกมากขึ้นพอไปทับทามน้องหลายคนกังวลว่าจะมีปัญหากับทางศรรามน้ำเพชรทางนีโน่ก็บอกว่าด้วยความที่ตนเคารพนับถือทางด้านของศรรามน้ำเพชรมันก็แล้วแต่มุมมองคิดถึงแต่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างงานและตนก็แยกแยะไม่สามารถไปบังคับความรู้สึกใครได้แต่ตนทำตามความถูกต้องของตัวเองซึ่งหากนุ่นอยากมาอยู่ตนก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วและไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธน้องเพราะทุกคนมีศักยภาพหมดตนคิดว่าดีซะอีกที่ได้เอาศักยภาพของน้องทุกคนมาร่วมสร้างผลงานลิเกให้มันเติบโตขึ้นถ้าปล่อยให้น้องหายไปตนก็เสียดาย คุณผู้ชมครับไม่รู้มีความเชื่อมโยงกันหรือไม่นะครับแต่กระแสมันกำลังมาก็ทำเอาหลายคนเนี่ยอดคิดไม่ได้อดโยงกันไม่ได้แหละครับเมื่อนักร้องชื่อดังแดนใต้อย่างพ่อเอกชัยศรีวิชัยมีการโพสต์ข้อความที่อ่านแล้วสะดุ้งสุดตัวเลยโดยพ่อเอกนะครับโพสต์ว่าลิเกตะกวดอย่าอวดเก่งคุยว่ากูเก่งเองมันน่าอายพร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่ารักพ่อแหวงโคตรเก่งเลยเพราะปาดของแผ่นดินงานนี้ไม่รู้หมายถึงใครแต่แฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับพ่อเอกชัยเนี่ยเพิ่งโพสต์ข้อความว่า save นีโน่แน็กกี้ลูกบุญธรรมซึ่งเป็นพระเอกลิเกพร้อมบอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกกูงานนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีอะไรเชื่อมโยงกับคณะลิเกศรรามน้ำเพชรหรือไม่แต่การออกตัวแรงของพ่อเอกชัยครั้งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนก็คงต้องติดตามกันต่อไป